เบิ่งล่าสุดยายเวอร์
อุ้ยจะได้จะเห็นหมอลำ
ของผมได้แล้วบ่สีแดง นี่บ่ ผู้หล่อใจแล้วบ่
สิงแก้ยุยสิงลี่ว่ากาย
โอ้ บอกภาษาอังกฤษ ขอใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
<laughs> เอ้ย เอ้ยเอ้ย บ่อายบ่
โอ้ย
เดี๋ยวซุ่มดากยังไงอันนี้กัน
ไอ้หลังไปตีกันเลี้ยงศาสตร์ไม่เบิ่งหลายละบาท
พระเจ้าเศร้าตีกันแล้ว
เอาก็ได้ยินข่าวที่แจ้งกันกับโทษคู่คุณ เออก็เลยเห็นแต่ไทยบัวขาวแหละเป็นให้
มาดูดากยายเวอร์
เป็นให้ยังไง
เขาตองรับสนุนศาสตร์พิษกัน
ดูยาย
แจ้งความตำรวจ ตำรวจมากันแจ้งว่าเสียจังไหน
เป็นจังได
เอาจับตามมาอยู่แฉวมันว่า
มันสิติดเหลืองบ่ล่ะผู้หลอด
มีแขวจักเล่มติดเท่านั้นมือว่ากันนะ ขอบคุณเด้ออีหล่าเงินมาให้อีหล่าใหญ่ขึ้นให้ได้เป็นผู้ใหญ่เด้อ
ใช่ล่ะ ไว้
แต่เป็นเด็กน้อย
เอามันก็มีทางเดียวเท่านั้นล่ะ
เอามูจะมาไม่แย่กันคักแท้
เอา มันหนาว
บ่หนาวบ่หนาวธรรมดาเลย
หนาวแบบไหน
หนาวจนสะบิน
สบาย ปาดมันคือใส่สุดแดงใส่สุดมางานกิ่วงานกินกระคักก็ดี
เอากันงานเหี่ยวเนาะพี่น้องไทยกุชินาไล่ไทยบ่อขาว
โอ้
เอากับเจ้าพระจักอามอยพี่น้อง
ฮะ
อามวย
อาหมวย
ก็หมวยนี่ค่ะก็หมวยนี่ค่ะขออภัยที่ตรงหมอยก็หมอยมาเจ้าไป
เอาเฮ้ยมา ถึงมาทั้ง
ว้ายเอาแล้ว
ไม่อย่าง
ไม่หันหลังว่าอะไรยังวะ
ไม่อย่าง
มันลมมันเย็น
โอ้โหฟาดดากดิแม่
เอาเจ้าเข้าใจว่าถอยวัดจิ
ก็ไม่ได้เข้าใจว่าถวยวัดละ
เนี่ย
ดากจะได้มาดับเลยท่าน อามึงเอ้ย มีแต่สิวหมดที่นี่
โอ้ยสิมาท่วงอย่างหนักเลยแต่ถอยเสียรู้เทงดำก็หนักเลยตัวนั้น
มันเกิดไม่กับมีนี่ที่ฮะเนี่ยพ่อเป็น
นี่อย่าง
หัวใสนี่กับมี่
มันว่าเป็นสิว
ไม่หยัง
สังคัง
โอ้ย มามามาโอ้ยอยากอายพี่อยากอายน้องเนี่ยมา
เดี๋ยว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 
ไม่หยัง
ว่านบ่อยสิใช่คนหลายกันสิวะ
หลายก็ดีหมด
ให้คอยกราบให้คอยไหวกับไหว
ไหวรวด
ห้องน้ำเหมือนมันอยู่ในวัด
เออ
อันหลังไอ้ซี่มันไม่ห้องน้ำ ถ้ากันไปขี่ใช้เดินไปเดี๋ยวนี้แกว่าขี่มาแล้วแกว่าขี่คนเมืองเหม็นกู
รับรองว่าคนเบิ่งก็ไปทางหลังแท้แน่นอน
ไปโพด ไปเห็นอยู่
เจ้าคือสิเห็น
ไปคือกันไปขี่ ใส่ขี่แล้วก็เราเป็นถอดเขียนป้ายฟังไปมันจะสิได้น่าถือ
ยังไงกับมันขี่ใจเกินร้อยกับข้าเราไปบ้าน
ขี่ที่ขี่เหม็นโพด มันขี่มันกินขี่โดยกระเพาะถึงยังไง โอ้โห
อย่างเงี้ย
อุ้ยเวทีอย่างว่าลึกลับอุ้ยมันเป็นดาวข้างนั่น คณะอีอย่างว่าสาวหน่อยเป็นบันแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้ปรับปรุงใหม่ครับมิติใหม่
ปรับปรุงอีกแล้ว
รูปแบบใหม่
แบบรูปอีกไหมอีกแล้ว
เฮ็ดแบบใหม่อยากให้ลูกน้องอยู่ดีกินดีหัวหน้าโจเล่าเห็นบ่ซื้อรถใหม่เบิดโดยเฉพาะปีนี้พ่ออยากให้ลูกเต้าห่อนเอาซื้อรถแอร์ให้ขี่พ่อ
เฮ้ย ซื้อรถแอร์ให้ขี่
แมน
เสียใจนะรถขั้นกว่าขี่แอร์ห้างดีก็จะตาย
รถใหม่เลยครับ
เอ้ยไม่กระสร้างก็ไม่ได้สีมาดิแม่นอ เอาไปจี้ทั้งในเมืองในย่ามฝนตกก็สั่นเพราะว่าไม่ได้เพลงน้ำออกจากรถทั่ว
ผู้ใดขับคันนี้
เอาขั้นท่านอดลขับไปใส่ระเบิดเจอ
ค่าไทยคลิปอยู่มันเลยบ่ได้อัดมือ
โอ้ ย บรรยากาศแบบนี้อยากเล่นน้ำมึงเด็กที่เย็นย่อย
โคตรก็นั่นไรปีนี้เห็นว่าสาวน้อยเป็นแพงและปีหน้าจะทำขึ้นมาอีกวงหนึ่ง
เพลงอีกแล้ว
ปี67ครับวันที่31วันเสาร์31สิงหาจะเปิดอีกวงหนึ่ง
เกิดรู้ป่ะน้องไม่แต่โต้ที่วันนี้
สิเป็นหมอลำคณะเดียวที่หัวหน้ามีสองหมอลำสองคณะ
หัวหน้าสองคณะอุ้ยจะบอกแล้วถอดก็บอกเพิ่นนั่นน่ะ
ไม่หยัง
ไล่ออกไล่ออกซุ่มบัตรตลกซุ่มไรมันมีประสิทธิภาพไล่ออกกันสัก
มากระสมควรก็เล่นได้กับว่าขำเล่นว่าจะอยากหัวไหมเนาะ
ฝ่ายกสิมีนโยบายไหมคือกัน
นโยบายอย่างครับ
หัวหน้าผู้ใดโจมตีเขาจะไล่ออกเบิด จอบก็ทบายให้เขาโอ้ย
เอาเล่นว่าขำยังไงสนะ
เอาว่าคำเงินลงไปนิ่งส่วงก็เราตัว
ปีนี้ปรับปรุงมาเห็นว่านักร้องมามีแต่ออดิชั่นร้องเพลงหนึ่ง
สาวสาวสาวอย่ามาหาอวด ออกมาเทละสี่คนหาคนแรงต่ำกันดูนักร้องเพิ่น
เอาเพลงมันมีหน่อยครับคอนเสิร์ตมันมีหน่อยก็ลองเอานักร้องมาหลายๆผ่านการออดิชั่นมาอย่างดีครับ
แล้ว เบิ่ง จับไม่ลองเพลงว่ามันผูกหมาเตะกับพ่อทอ
เป็นอย่าง
เสียงคือตกนี่
ว่าโพดว่าโพด
เพียงแค่ออกมาลองอยู่กลางซุ้มผอมที่ก็หนาคนน่ะนะ
เป็นอย่าง
ผู้หนึ่งลองเขากระสินผู้หนึ่งลองไปยะโสพุ่น
เอามันหลายจังหวัดมาพอกัน
หาอวดหาอ้างและถอด
เราบางลานที่ไทยกาฬสินธุ์มันได้ขึ้นได้นี่
เอาเวลามาแต่กระสินมาแต่ขมวงกันตี
แม้นมันจะข้ามวังอยู่แหละ
เออเอามาให้ดูดู
เอามาบางลานมาลูกมา
ละอันว่าตัวขานี่มีนางเสือว่าขุงแผง
ลำเพื่อนลำเพื่อนว่ามันเจ๊กเล่นงิ้วได้เลยนี่
โอ้บัวมังงังอยู่เลย
ผมมางังงิ้วเลยสิลำ
บัวมังงังอยู่บัวต้องลำอยู่เซเลยยาเหล่งยิ้วยาเหล่งยิ้ว
เลย เป็นหยัง
มันสิไงใส่ดัง บอกให้ลังอยู่ดิ
ลำก็ได้ว่าตะลำให้มันจบกล่อง
บอก
ลำบ่จบมึงเตรียมบ้องหูแตก
ห้องใส่เกาะ
นะ
ให้แพง
สั่นพูด
แล้วเลยแสงเสียใจเข้าว่าเมียว่ามีสูง
แล้วแม่ได้มาหมักไง
วังทองเอ้ย กูสิกูมาเทมังสิว่ามึงจะต้องมึง
แต่ตอดปวด
สั่งมาสุขแทบมือนี้สิว่าเจ้าสิบ่ยังเอ้ย ส่งมึงนำไปต่างท่องเรือ
คือบ่บอกเจ๊ก
เอาแต่ว่าดีมากเนาะ
ส่งมุงนางไปต่างท่องเรือ
ก็ได้มีเบ้าให้
ว่ามีนางแล้วซื้อว่าขุนแผน เลี้ยวนี่สิกบักสร้างต้อง
เนี่ย มึงว่าไม่ซื้อไหมจะได้จะไปตั้งซื้อมาโค้ยแขนสัก
โอ้ ขุนแผน
ที่
คุณแผน
ไม่ไปใหญ่อันนี้
เลี้ยวนี่สิกบักสร้างหาวังลือ ว่าอีวังทองเมียของวัน มังหลีไปปิงสู่กับบักคงสั่ง อ๋ออ๋อ <laughs> ซี่แงแล้ว ที่อะไรมังมาอีออกันอยู่นี่กับบักคงสั่ง
เห็นบอกมันนั่งผ่านบ้านทอง
นี่มันคงจะเป็นบักคงสั่งอย่างแน่นอนกูเจ็บอกปังไฟไหม้กูเจ็บใจปังฟ้าผ่าปวดคอ ว้าว โอ๊ย หวังสิมานี่อ้วนรวยแท้แท้อ้วนรวยแน่นอน
จะมารวยย้อนหยัง
กูรู้ที่ไหนกูเห็นสองตัวมาหัน
เป็นหยังสองตัว
สองตัวตรงๆเลยพยุทธ
ฮะ
28
28เห็นอยู่ใส่
ดึงขึ้นมา28
มันมาแม่นสองโอ้ยบอกบอกเงินมันมาเป็น28
ไม่ยังอ่ะ
ใครหำกูแป้ง
เฮ้ยเบิ่งกับเบิ่งซื่อๆกูว่าปากเลยตีเบิ่งพร้อมเว้ย
ปกติมันสิเฮงลือ ที่วันทอง
เล่นคักเนาะ
หัวมึงไม่อยู่แล้วยึดใจมึงมาสั่ง
ยาย
เดี๋ยว
ยายเวอร์ ยายเวอร์ทุ่มเต็มที่เลย
ฟังกูด้วยกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แสดง
เหยียบแถวบ้านนี่คือว่า
ยายเวอร์แสดงเต็มที่เลย
นี่มาวัดท่อมันแตกไปอีกอยู่นี่
ว่ามันวันท้องเราเป็นไผ่ค่ะ
เจ้าภาพ
ฮะ
อาหมวย
เอาหมวย
เจ้าภาพ
โอ้เสียสถาบันเอาหมวยมากเลย
มันเป็นหยังครับ
อุ้ย เจ้าก็เบิ่งกันนะอู้ยืนเอามือขาแมวลูก โอ้สั่งเลย
ไม่หยัง
ผ่านห่าง ยกมือขึ้นสองขางลูก โอ้สาธุ
ไม่หยังอีก